หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพ ที่กับปิยภูมิโรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อแม่ขาวแม่ชีนะครับเตรียมภัตตาหารนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี้ญาติโยมที่มา จังหันตอนเช้าๆนะครับ จะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นก็เกิดจาก ภัตตาหารนะครับเกิดจากโรงครัวเหมือนเดิมนะครับ ญาติโยมถวายจตุปัจจัยไทยทานมานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้ พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับ นำจตุปัจจัยไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับแล้วก็มาให้ แม่ขาวแม่ชีนี่นะครับปรุงเป็นภัตตาหารต่างๆนานานะครับ ที่มองเห็นอยู่ตรงหน้านี่มะเขือต้มนะครับนี่ มะเขือต้มมะละกอต้มนะครับ
วันนี้ผักแพง
ผักแพงบ่
ค่ะเดี๋ยวขาย
เอามันปกติหน้าหนาวจังซี่มันผักมันสิ หรือปกตินี่มันบ่ปกติเนาะ
มันบ่ปกติค่ะอาจารย์เพราะว่าน้ำท่วมเด้ว่างั้น
โอ้น้ำท่วม โดยเฉพาะอุบลนะครับ เด้อนะครับ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนี่ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่งนะครับ มาทำครัวนะครับวันนี้จะเป็น ตำถั่วและถั่วตำนะครับนี่ เด้อนะครับก็จะได้อยู่ได้ชั้นกันนะครับ ใครมีถั่วก็มาถวายไว้นะครับใครมีฟักมีแตงก็มาถวายไว้นะครับจะได้ให้แม่ขาวแม่ชี ทำภัตตาหารถวายพระนะครับยังรับสมัครอยู่เด้อนะครับผู้ใดใครก็ตามนะครับอายุหกสิบขึ้นนะครับค่อยมานะครับ ช่วงไม่ถึงหกสิบอย่าเพิ่งมานะครับเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีเลี้ยงหลานก่อนนะครับ
โอ้ยสี่สิบนี่ก็เอาโลละค่ะอย่าสิปานนั่นหลาย
โอ้ยผัวเพิ่นมาสิให้มาเนาะ
เอา มาแล้วมาแล้วก็สิเมื่อแล้วสองคน
กะว่า เมื่อแล้วสองคนจริง
สิเมื่อสิเมื่อ
นะครับอันนี้พูดความจริงนะครับเริ่มห้าสิบนี้ก็เริ่ม แยกที่กันนอนแล้วนะครับก็เริ่มจะไม่
โอ้ยจะไปเห็นเขาเจ้า
เริ่มจะหนหวยแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้แผนกของหวานนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับก็แต่งแต่ของหวานอย่างนี้นะครับ ทำหน้าที่บ่มกล้วยให้สุกนะครับ กล้วยไม่สุกก็ไปบ่มนะ
ไม่สุกก็ไปบ่มเน่าก็เอาขึ้นจ้ะ
นะครับเด้อนะครับ หลายอย่างมากประการนะครับวันนี้มาแต่เช้าๆนะครับว่าจะ ออกไปเดินบิณฑบาตนะครับสายไกลๆถ่ายภาพนะครับพอดี โยมบรรชัยคำด้วงนะครับถวายไม้กันสั่นมานะครับว่าจะไปใช้งานนะครับอันนี้ภัตตาหารของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับคัดพิเศษจริงๆนะครับ คัดสรรแม่ครัวนะครับนี่ เด้อนะครับ ของครูบาอาจารย์นะครับนี่ แต่แม่ชี บุญเทียมศิลออนี่ยังไม่มามานะครับนี่ ออกชื่อก่อนนะครับนี่ สีเห็นยังเลยมื้อนี้
ต้มจืด
ต้มจืดนะครับสำหรับพระเจ้าพระสงฆ์นี่ต้องอะไรจืดๆนะครับ
นิยมจืดๆนะคะ
<laughs> นะครับเพื่อให้ดีต่อสุขภาพนะครับ อย่าใส่เกลือมากอย่าใส่ปลาร้ามากอย่าใส่ผงชูรสมากนะครับเน้นจืดๆนะครับสุขภาพจะได้ดีนะครับพริกก็ใส่น้อยๆนะครับ เอาลูกตาเดี๋ยวบอกยังสันเนาะ เพื่อสุขเพื่อสุขภาพดีนะครับ ผงชูรสก็อย่าใส่มากนิดๆนะครับ เกลือก็อย่าใส่มากมันเปลืองนะครับ เด้อนะครับก่อนจะไปบิณฑบาตก็มาถ่ายแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มีแต่คนผอมๆนะครับอยู่ที่โรงครัวนะครับ คนไม่ผอมก็เลยไม่อยากจะเข้ากล้องนะครับ อันนี้มาแต่ชัยภูมินะครับแผนกปิ้งปลานะครับนี่ นะครับขังปลาไว้ในโถนี้นะครับนี่ พูดยังไงก็ไม่ได้ยินกันนะครับ
บางฟังก็ได้ยินอยู่
บางเทื่อก็ได้ยินกันอยู่ตี นะครับมาแต่ชัยภูมินะครับแม่ประเรียนทำเก้าประโยคนะครับนี่ โอ้ยย่ำได้แม่ขน่อยสิได้มาปิ้งปลาสิเนาะนี่เนาะ นะครับ ยังห่วงกับเป็ดกับไก่อยู่นะครับ
แม่ค่ะ แม่แม่เราอายุเท่าไหร่
ห่วยบ่แม่นสิหกสิบเจ็ดหกสิบหกหกสิบเจ็ดนี่ละ
พูดน่ะ โอ้ยเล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 ยในการลูกเราสมัครแล้ว
<laughs> เลยเหรอตี
ลูกเรารับแกลูกเรา
เลยจังได้ว่าเอาหกสิบขึ้นเด้บ่แม่นเอาหกสิบลงเด้ยนี่ พ่อนี่อายุรุ่นรุ่นเดียวกันกับลุงตานี่เกิดก่อนลุงตาอายุ จังมือว่าเกิด เกิดก่อนลุงตาเพิ่นเกิดวันที่สิบนะลุงตาเกิดวันที่สิบเก้านะ เดือนเดียวกัน
มาได้แล้วเขาใหญ่แล้ว เรียกเขาใหญ่เรามาได้แล้ว
แฮงคัก แฮงคัก เพิ่นก็สิว่าโอ๊ยเอาลูกชายไปแล้วก็พอแล้วล่ะสิ <laughs> นะครับไม่มี ไม่มีใครเอาอะไรไปนะครับยากเอิ้นยากแทบตายแต่ไม่มีใครเอาอะไรไปด้วยนะครับ <laughs> เด้อนะครับ ภัตตาหารนี้ฉันแล้วก็ต้องปล่อยออกนะครับเนี่ย แต่ว่ายากเหลือเกินนะครับกว่าจะทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ได้แต่ละวันนะครับ เด้อ พอสุดท้ายแล้วก็ไปเข้าที่โรงขยะนะครับเห็นครูบาอาจารย์ท่านทำงานนะครับ ว่ามัน บ่น่าสิเชื่อว่าสิขุดหลุมใหญ่ขนาดนี้นะ
ขน้อยไปเห็นขน้อยก็โอ้ยขน้อยไปโตย่ามเลยเป็นลิงย่ามเนี่ย เศร้าเศร้าว่าไปไกลดอกอาจารย์จะพูด
เป็น
วิ่งเหรอ
เด้อนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อาศัยพละกำลังครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี โดยเฉพาะแผนกนะครับโรงครัวนี่นะครับ
หมู่บ้านเอาพอลง
เมื่อวานนี่เพิ่นเทปูนตัว เทปูนเฮ็ดฐานแล้วจังสิเอาทอลง โอ้ย ผู้ถ่ายรูปบ่ซื้อไปข้าวเดียวก็เมื่อยแล้วเด้ยันนี้ บ่ได้อยู่นำเพิ่นเบิดมื้อแต่ว่าเมื่อยเว้านี่ นะครับ ได้แต่ถ่ายรูปนะครับแบบหนึ่งสองสามสี่ห้านอกนั้นไม่ได้นะครับ ชีวิตนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับ หมดเรี่ยวแรงแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะภัตตาหารนะครับ
บุญหลายแล้วจังว่าจังไหนก็คือแล้ว
บอกจะได้ก็คือตีอันนี้เป็นพาถวายสังฆทานนะครับ เด้อจะได้เตรียมตัวออกไปบิณฑบาตข้างนอกแล้วนะครับ ไปว่าจะไปบ้านพลแพงนะครับ พอดีโยมบัญชัยคำด้วงนะครับ ถวายไม้กันสั่นมาก็ขออนุญาตไปเก็บภาพของญาติโยมนะครับ ผู้ทำบุญดูแลวัดวาพระศาสนานะครับ ใส่บาตรให้แก่พระเจ้าพระสงฆ์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อแต่เช้าๆนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงนี้เท่านี้ก่อนเด้อ